กฎไม่ใช่กฏแรงดึงดูด จะบอกว่า ลางสังหรณ์ มีอยู่กับทุกๆดวงจิต แต่ถ้าเกิดอยากจะให้มัน แม่น <coughs> อยากจะให้ ก็มันก็ต้องอีกแล้วแหละสำหรับคนที่แบบ ชอบแล้วก็อยากเข้าถึงจิตวิญญาณอยากเข้าถึง ความมหัศจรรย์นะ อันนี้แอลบอกเลยนะจ๊ะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆมันเป็นการหลงไหลมันเป็นความรู้สึกหลงไหลที่ มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงฉะนั้นแอลก็คือคนที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงเหมือนกันและแอลก็ มีความรู้สึกว่าความพิเศษเนี่ยมันส่งต่อได้นะ เป็นความพิเศษที่ส่งต่อได้ แล้วก็มันอยู่ที่ จิตของครูภายในด้วย และสิ่งเนี่ยถึงต้องบอกว่ามีในทุกๆดวงจิตทุกดวงจิตมีสิ่งนี้อยู่ที่ รู้หรือไม่รู้ไม่ได้อะไรมากกว่านั้นแค่คำว่ารู้กับไม่รู้แต่เอาเมื่อเอารู้เอาเข้าใจเอา เขาเรียกว่าเหตุการณ์ เขาเรียกว่าหลอมรวมนะหลอมรวมจนเรารู้ว่า พลังงานเนี่ย เสียงเนี่ยมีทุกดวงจิตแล้วก็สำหรับคนที่อยากใช้ อยากมีพลังพิเศษ แล้วบอกว่ากำลังภายในเนาะ จริงมีทุกคนแหละ และยิ่งเรียน ยิ่งรู้ยิ่งปฏิบัติเอายิ่งรู้ว่ามี แล้วมันจะมีความมหัศจรรย์มีปาฏิหาริย์มี เหมือนเรามีคนคุยกับเราด้วย เราเรียกว่าที่รักเราเรียกว่า นั่นแหละเหมือนคือมีเพื่อนเป็นเพื่อนเราเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ที่ใช้คำเนี่ยเพราะว่าแอลใช้คำนี้เวลาที่แอลรู้สึกได้ยินเสียงแอลก็เรียกเธอมั่งเรียกที่รักมั่งเรียก ส่วนมากก็เรียกที่รักหรือไม่ก็เธอเธอ แอลก็จะเรียกของแอลเนาะคือมันแล้วแต่คนไง แต่บอกว่าสิ่งเนี้ย มันเป็นความพิเศษนะมันเป็นความพิเศษที่ ถ้าเรา จริงๆอ่ะเหมือน แอลไม่ได้ค่อยคิดเรื่องส่วนเนี้ยแอลเลยกล้าที่จะบอกกล้าที่จะให้ กล้าที่จะพูดคุยในส่วนเนี้ย แอลไม่ได้สนใจว่าใครจะว่าบ้าใครจะว่า เป็น ต้องไปโรงพยาบาลหรือไหนนะไม่ได้คิดส่วนนั้นเลยแต่แค่อยากบอกว่า แอลเชื่อแล้วศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดได้โดยตัวเราโดยการปฏิบัติของเราเนี่ย ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในทางของ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ กฎ อะไรก็แล้วแต่ที่เขา ทดลองแล้วมันเกิดขึ้นจริงแม้แต่ใน เกี่ยวกับการทดลองน้ำ เกี่ยวกับน้ำที่มันพูด เหมือนกับว่า เริ่มคันคอเนาะ น้ำที่เขาพูดด้วยดีๆ ทุกๆ ตลอดเวลากับน้ำที่พูดใส่แต่คำด่า คำว่า คำพ่น คำที่มันเป็นคำว่ากล่าว คำรุนแรง คำด่า คำอะไรเงี้ย น้ำมันผลการทดลองเนี่ย มันเป็นการทดลองที่มีอยู่จริง แล้วมันเป็นน้ำใสกับน้ำขุ่น น้ำคล้ำ ก็เลย แอ๋วก็เลย คือมันมีหลายอย่างที่แอ๋วเรียนแล้วรู้เนาะ ก็เลยไม่ได้จะต้องคิดในส่วนเนี้ย ไม่ได้กลัว ไม่ได้กังวล แต่อยากบอกให้ทุกๆ ดวงจิต พี่ๆ ทุกดวงจิตที่ใช้กฎแรงดึงดูด เข้าถึงลางสังหรณ์ เพราะว่าแอ๋วว่ามันช่วยทุ่นแรงเราเนาะ เวลาเรามีอะไรในจิต หรือว่าเอามาใช้กับชีวิตเรา ด้านใดก็แล้วแต่เนี่ย ถ้า